เช่นบางคนเนี่ยไปเจอ แอล โอ จี โอ้โหล็อกการิทึมโอ้ตกใจขนลุกมาก เรื่องเมทริกเนี่ยพี่ได้สรุปเนื้อหาให้น้องไว้หมดแล้วแหละนะครับพี่ขอพูดคร่าวๆก่อนได้ไหมนะก่อนที่เราจะ คุยกันเยอะกว่านี้นะครับขอพูดคร่าวๆก่อนนะครับ เมทริกเนี่ย จริงๆมันเป็นเป็นมันเป็นเรื่องแค่เป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพี่จะบอกน้องๆประจำว่า เรื่องมันเป็นแค่สัญลักษณ์น้องไม่ต้องไปตกใจมันเช่นบางคนเนี่ยไปเจอ แอล โอ จี โอ้โหล็อกการิทึมโอ้ตกใจขนลุกมากเหงื่อแตกไปหมดเลย น้องครับมันไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับชีวิตเราน้องก็แค่ไปดูว่าไอ้เรื่องล็อกเนี่ย มีสมบัติอะไรบ้าง อย่าไปกลัวนะครับเพราะนั้นไปเจอเรื่องล็อกเนี่ยน้องเจอ แอล โอ จี ปั๊บน้องต้องนึกเลยเฮ้ยเราติวอะไรไปบ้าง เราติวสมบัติล็อกเฮ้ยพี่แก๊ปเคยพูดอะไรบ้างน้องต้องมีอยู่ในหัวตลอดนะครับ หรือบางทีไปเจอเรื่องไซน์อ่ะไซน์ x อย่างเงี้ย บางคนบอกโอ้อาจารย์หนูไม่ชอบไอ้นี่เลยอะตรีโกณเนี่ย เดี๋ยวน้องลองฟังพี่ติวก่อน น้องจะเข้าใจมากขึ้นว่าโอ้มันไม่ได้มีอะไรเลย มันก็มีแค่สมบัติถ้าจำสมบัติไม่ได้ก็ข้าม นะ เออจำพวกนี้ไม่ได้ก็ข้าม แต่ไม่ใช่มานั่งติวแล้วข้ามทุกเรื่องเลยนะไม่ได้นะครับนะบางคนบอกกูข้ามทุกเรื่องเลยไม่ได้นะเออน้องก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละเรื่องมันจะมี ลักษณะเฉพาะของมันไม่ต้องตกใจอย่าไปกลัวอย่างวันนี้ครับน้องๆวันนี้เรื่องเมทริก องค์ประกอบของเมทริกเนี่ยจะมีชื่อเมทริก นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้อักษรตัวใหญ่ เช่นพี่เขียนว่า A เท่ากับอย่างนี้เขาเรียกว่าเมทริก A นะพอน้องเห็นเมทริกเนี่ยน้องต้องรู้ว่า เมทริกมีองค์ประกอบอะไรบ้าง อย่างแรกน้องต้องรู้ว่าข้างในนี้นะครับข้างในนี้คือ สมาชิกของเมทริกนะครับ ถ้า เมทริกมีชื่อว่า A สมาชิกของมันข้างในก็จะต้องมีหน้าตาเป็น A เล็กตัวเล็กนะครับนะ แล้วเขาจะห้อย subscript บางคนบอกโอ้เขาห้อยอะไรวะเนี่ยเขาจะห้อย subscript นะครับหรือถ้าพูดภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอะ เลขห้อย <laughs> พูดภาษาชาวบ้านเลขห้อยนะครับเลขห้อยของมันเนี่ย เอ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย เอ หนึ่ง สอง เนี่ยบางทีน้องไปเจอสัญลักษณ์เนี่ยเขากำหนดว่า เอ หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับห้า บางคนไม่รู้คืออะไร เพราะนั้นพอมันอยู่ในเรื่องเมทริกเนี่ยน้องต้องทราบว่า เอ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย มันคือ สมาชิกตัวที่หนึ่ง นะสมาชิกตัวที่หนึ่งหรือถ้าพูดแบบภาษาทางการเนี่ยแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่ง นะครับ บางคนบอกแล้วอะไรมันขึ้นก่อนนะอาจารย์อะไรมันขึ้นก่อนอะไรมันตามมาอ่ะขออนุญาตใช้เป็นเลขที่ไม่เหมือนกันเช่น เอ หนึ่ง สอง เท่ากับสิบอย่างเงี้ยนะ มันก็คือแถวที่หนึ่งหลักที่สอง เพราะนี้คราวนี้บางคน แถวที่หนึ่งหลักที่สอง อันไหนแถวอันไหนหลัก นะ พี่บอกเลยนะครับน้อง แถวกับหลักเนี่ยการอ่านเมทริกซ์เนี่ยการอ่านมันอ่านแบบนี้แถวคูณหลักครับน้องจำแบบนี้เลยแถวคูณหลัก แถวมันจะขึ้นมาก่อนแถวคูณหลัก บางคนบอกเฮ้ยทำไมมันมีคูณด้วยอาจารย์ มันเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ครับมันเขากำลังจะบอกว่า เมทริกซ์อันเนี้ยมีขนาดอะไรนะครับพอน้องไปเจอเนี่ยเช่นเขาเขียนว่าสามคูณสองเนี่ย น้องต้องทราบเลยว่าเมทริกซ์เนี้ยมีขนาดสามคูณสอง นะครับสามแถวสองหลัก เราจะไม่อ่านสามหลักสองแถวไม่สลับกันพี่จึงให้น้องจำแบบนี้ฮะแถวคูณหลักแถวคูณหลักเมทริกซ์แถวคูณหลักแถวคูณหลักแถวคูณหลักนะครับ แถวจะขึ้นมาก่อนหลักจะตามมานะครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดเลยก็คือ อันไหนหลักวะอันไหนแถววะเนี่ยอาจารย์อันไหนหลักอันไหนแถวเนี่ยหนูดูก็ดูเห็นตัวเลขอยู่ในเนี้ยเนี่ยในนี้จะมีตัวเลขเนี่ย หนูก็เห็นอยู่ในเนี้ยมากมายอันไหนแถวอันไหนหลักวะเนี่ย น้องจำอย่างนี้ครับ น้องรู้จักอะไรอ่ะ น้องรู้จักหลักกิโลไหม หลักกิโลรู้จักไหม หลักกิโล หลักกิโลหลักกิโลไหนวะ เอ่อน้องไปดูหน้าบ้านนะครับนะไปดูถนนใหญ่ก็ได้มันจะมีหลักกิโลเขียนอยู่นะครับหลักกิโลแถวบ้านน้องตั้งหรือนอนนะ หลักกิโลบ้านใครนอนอยู่ไหม หลักกิโลบ้านเราเราตั้งอยู่ใช่ไหมฮะเพราะนั้นน้องจำตัวใดตัวหนึ่งพอหลักเนี่ยคือแนวตั้งคือหลักกิโลนะแนวตั้งเพราะนั้นตัวหลักคือตรงนี้นะเพราะนั้นน้องเห็นแบบนี้สามคูณสองก็ต้องรู้เลยว่าสองหลัก แสดงว่าที่รูปให้มาเนี่ยผิดแล้วมันคือต้องเป็นสองหลักก็คือมีแค่นี้ เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง สอง สองหลักอย่างนี้ เพราะนั้นจำตัวใดตัวหนึ่งพอนี่น้องอัมพลบอกแถวเท่ากับนอนหลักเท่ากับตั้งนี่แล้วแต่คนเห็นไหมอ่าได้เหมือนกันครับนะเพราะนั้นพอไปเจอสัญลักษณ์เนี่ย น้องจะต้องรู้ว่าสามคูณสองเขาบอก เมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์สามคูณสองน้องต้องรู้ว่าสามคูณสองมันคือสามแถวสองหลักนะครับ เพราะนั้นเขาเขียนเมทริกซ์เนี่ยเขาจะบอกถึงสัญลักษณ์เลยนะครับนะน้องต้องทราบนะครับตรงนี้นะต่อมา น้องต้องรู้อะไรอีกพอน้องรู้แล้วว่าอ๋อเขาเขียนสื่อสารกันแบบนี้นะครับอย่างเช่นพี่ไปเขียนเอ่อเมทริกซ์นี้ชื่อว่าเนเอ่อมีสมาชิกหนึ่ง สอง สี่ ห้าลบหนึ่งลบแปดอย่างเงี้ย เนี่ยคือสมาชิกแต่ละตัวในเมทริกซ์ A นะครับนะอ่าแล้วก็จะมีขนาดเท่าไหร่ บางคนบอกคำว่าขนาด สิ่งเราต้องทราบนะครับมันจะมีคำว่าขนาดของเมทริกซ์ มิติของเมทริกซ์นะครับนะ เขาพูดคำเดียวกันครับเมทริกซ์นี้มีขนาดเท่าไหร่หรือมีมิติเท่าไหร่ก็คือมิติสามคูณสอง นะครับนี่คือ ขนาดของเขานะครับนะเพราะนั้นไปเจอ เมทริกซ์นี้มีขนาดเท่าไหร่สามคูณสองต้องทราบมีหน้าตาแบบนี้นะครับ สามแถวสองหลักแบบนี้ นะฮะอ่าต่อมาน้องต้องทราบอะไรอีก อันนี้คือเมทริกซ์ธรรมดาเลยครับน้องๆนะเมทริกซ์ธรรมดาที่น้องต้องรู้จักครับ ต่อมาน้องต้องรู้จักอะไรอีกครับ ต้องรู้จักชื่อของมันนะครับที่พี่พูดไปคือเมทริกซ์ธรรมดาใช่ไหม ต่อมาคือมีเมทริกซ์จัตุรัสด้วย นะครับ บางคนบอกเอ๊ะเมทริกซ์จัตุรัส เมทริกซ์จัตุรัสคืออะไร เมทริกซ์จัตุรัสก็คือเมทริกซ์ที่มีแถวกับหลักเท่ากันแล้วนิยมออกข้อสอบที่น้องต้องเจอด้วยนะครับนิยมมากนะฮะเช่นพี่เขียนอ่ะเมทริกซ์ B เมทริกซ์ B นะ เมทริกซ์ B มีขนาด สองคูณสองอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าเมทริกซ์จัตุรัสนะครับเช่นพี่บอกว่ามีหน้าตาเป็นแบบนี้ หนึ่ง สามลบหนึ่ง ห้าอย่างเงี้ย เนี่ยมีสมาชิกแบบเนี้ยสองคูณสอง สองแถวสองหลักเรียกว่าเมทริกซ์จัตุรัสนะครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของ สมบัติเมทริกซ์อะไรอีกเยอะมากมายเลยนะครับเพราะนั้นน้องไปเจอตรงนี้นะครับเขาจะเขียนเลยเป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะครับหรือบางครั้งไปเจอสัญลักษณ์ว่า B เดี๋ยวนะ B เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดสองอ่ะ n คูณ n อย่างเงี้ย เราต้องทราบเลยว่าเป็น จัตุรัสนะครับเป็นเมทริกซ์จัตุรัสโอเคไหมฮะ อ่าต่อมาครับ ตอนนี้น้องทุกคนรู้จักเมทริกซ์แล้วนะ ต่อมาเราต้องรู้เรื่องว่าเมทริกซ์เขาเอาไปทำอะไรได้บ้างนะฮะอ่าพี่มาเปิดมาดูตรงนี้เลยนะครับในหน้าสามร้อยของเราอันนี้พี่อธิบายไปหมดแล้วนะครับเรื่องพวกนี้นะฮะ ต่อมาครับพี่จะพูดทีละหัวข้อนะครับเราจะได้ ทราบว่าในเรื่องพวกนี้มันมีอะไรบ้างนะเนื้อหาของมันอันแรกครับการเท่ากันของเมทริกซ์นะฮะ เมทริกซ์มันเท่ากันได้ด้วยนะฮะ เมทริกซ์มันเท่ากันได้ด้วยนะครับถ้าเมทริกซ์เท่ากันก็คืออะไรครับมีมิติเท่ากัน เอาละทุกคนรู้จักคำว่ามิติแล้วนะมิติ ขนาดอันเดียวกันนะฮะมิติเท่ากับ ขนาดนะฮะ เมทริกซ์นี้มีมิติเท่าไหร่มีขนาดเท่าไหร่ ในข้อสอบเขาจะเขียนคำสองคำนี้แหละเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเมทริกซ์จะเท่ากันนะครับเช่นเราบอกว่าเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ B หมายความว่าอะไรฮะหมายความว่ามิติมันเท่ากัน ขนาดเท่ากันนะนะครับนะ และนี่สำคัญที่สุดสมาชิกตำแหน่งเดียวกันมันจะเท่ากันด้วย หลายคนไม่เข้าใจตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเอาไปใช้เลยในข้อสอบนะครับเช่น น้องไปเจอ x เอ่ออะไรเดีย x y หนึ่ง หนึ่งอ่ะสมมุตินะ เท่ากับเมทริกซ์ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง แบบนี้ครับน้องน้องไปเจอในข้อสอบเนี่ยน้องเอาไปใช้ได้เลยว่าอ๋อเมทริกซ์สองอันนี้มันเท่ากันเว้ยเฮ้ยมันเท่ากันพี่แก๊ปว่าไงฮะพี่แก๊ปบอกว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันจะเท่ากันตัวต่อตัวเลยนะพูดภาษาชาวบ้านเลยนะตัวต่อตัวมันจะเท่ากันเพราะฉะนั้นตำแหน่งหนึ่งจะเท่ากับตำแหน่งหนึ่ง น้องจะสรุปได้เลยว่าเพราะฉะนั้น x ของเราเนี่ยนะเพราะฉะนั้น x ของเราจะเท่ากับห้า y ของเราจะเท่ากับหก นะครับนี่คือการเท่ากันของเมทริกซ์ที่เอาไปใช้ในข้อสอบนะครับนะ อ่าเพราะฉะนั้นคนที่นั่งฟังอยู่นะครับก็ต้องรู้ว่า อ๋อ เมทริกซ์มันมีแบบนี้ด้วยนะอ่าเราจะได้เข้าใจนะครับ ต่อมาครับชนิดของเมทริกซ์ฮะ คำที่หนึ่งที่พี่อยากให้น้องรู้จักคือ transpose ของเมทริกซ์ สัญลักษณ์เขาจะเขียน A กำลัง T นะ A กำลัง T นะ อ่านี่คือ transpose นะ พอน้องเห็นเจอในโจทย์เนี่ยเขียน A transpose เนี่ยเราต้องเข้าใจเลยว่าการ transpose เนี่ย มันคือการ กลับแถวเป็นหลักหลักเป็นแถว บางคนฟังอะไรว่าแถวเป็นหลักหลักเป็นแถว มาดูเลยพี่ยกตัวอย่างให้นี่มีตัวอย่างให้แล้วนะครับ เช่นน้องเห็นตรงนี้ไหมนี่คือแถวที่หนึ่ง พอ transpose ปั๊บ มันจะกลับไปเป็นหลักที่หนึ่ง ถ้าใครนึกภาพไม่ออกต้องเขาเรียกต้องจินตนาการเลยนะเอกคณิตศาสตร์ต้องจินตนาการเลยกลับปุ๊บเลยนะฮะ พอหนึ่งสองสามใช่ไหมมันเป็นแถวที่หนึ่งใช่ไหมมันต้องกลายเป็นหลักที่หนึ่งก็เอามาปุ๊บหลักที่หนึ่งเอามาตั้งป๊อกออกมานะ ถ้าหมุนตัวเลขเห็นชัดๆเนี่ยเนี่ยต้องมีจินตนาการในหัวเลยไหม เนี่ยหมุนตัวเลขชัดต้องเป็นงี้ปุ๊บมันจะกลับมาตั้งปึ๊กตรงนี้เห็นไหมฮะ อ่า กลับมาปุ๊บ แล้วแต่คนชอบนะจะทำแบบไหนเช่นพี่ชอบแบบนี้แนวนอนมาเป็นแนวตั้งปึ้ง สองห้าสี่เป็นแนวตั้งปุ๊บก็เป็นสองห้าสี่แนวตั้ง ไล่ตามลำดับสองห้าสี่ นี่คือ transpose นะครับที่ต้องรู้จัก คำที่หนึ่งนะ transpose ไม่ใช่คำที่หนึ่งสี่หลายคำแล้วนะการเท่ากันของเมทริกซ์ชนิดของเมทริกซ์นะครับนะต่อไป ต่อไปที่ต้องรู้จักคือเมทริกซ์ศูนย์ครับน้อง เมทริกซ์ศูนย์คือเมทริกซ์ที่มีสมาชิกศูนย์ทุกตัวนะครับ ไอ้คันที่เขาจะไปเขียนว่าตัวเองเป็นเมทริกซ์ศูนย์เนี่ยจะเป็นจะเขียนเลขศูนย์เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวมันงงนะครับเพราะนั้นวันสอบถ้าน้องไปเจอเรื่องเมทริกซ์นะครับที่มีขีดใต้ตรงเนี้ยนะ จะเรียกว่าเมทริกซ์ศูนย์เลยนะครับศูนย์ทุกตัวนะ อ่าโอเคไหมศูนย์ทุกตัวตามมิติของมันนะครับนะมีมิติอะไรก็ตามนั้น จัตุรัสพี่พูดไปแล้วนะครับจัตุรัสนะพูดไปแล้วนะอ่า เมทริกซ์เฉียงตรงนี้ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับนะเมทริกซ์เฉียงก็คือทุกอันเป็นศูนย์ยกเว้นตัวเฉียง เฉียงแบบเนี้ยการเฉียงแบบเนี้ยเขาเรียกว่าทะแยงลงนะอย่างนี้เรียกว่าทะแยงลง นะทะแยงลง โอเคไหมฮะ บางคนอาจจะมีสงสัยบ้างไหมน้อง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 พี่ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมเขาเรียกทะแยงลงทำไมเขาไม่เรียกทะแยงขึ้น น้องมีใครสงสัยไหม น้องเอาหลักตรงนี้ของพี่ไปนะ หลักตรงนี้สำคัญมากแล้วน้องจะรู้เลยว่าโอ้คณิตศาสตร์มันง่ายแค่นี้เลยนะ คณิตศาสตร์มันแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยนะครับนะ ทุกอย่างในคณิตศาสตร์นะครับไม่ว่าเรื่องกราฟไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ลำดับหรือออเดอร์ของมันเนี่ยจะอ่านจากซ้ายไปขวา นะฮะเพราะนั้นพอมันทะแยงตรงนี้มันมาจากซ้ายใช่ไหมเขาจึงเรียกว่าทะแยงลง อย่างนี้เรียกว่าทะแยงขึ้น นะครับ เราจะไม่สวนทางขึ้นไปแบบนี้ โอเคไหมทุกอย่างในคณิตศาสตร์จะอ่านจากซ้ายไปขวาอันนี้พี่พูดไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวน้องจะไปเจอเรื่องกราฟน้องไปเจอเรื่องโดเมนกับ range นะครับในการอ่านพวกนี้ในการอ่านกราฟขึ้นกราฟลงนะครับนะชันขึ้นชันลงอย่างเงี้ยทุกอย่างจะอ่านจากซ้ายไปขวานะครับเพราะนั้นเขาจึงไม่นิยมอ่านแบบนี้ว่าทะแยงขึ้นเพราะมันคือ จากขวาไปซ้ายคนละเรื่อง ทุกอย่างจะอ่านจากซ้ายไปขวาออเดอร์เป็นแบบนั้นนะครับลำดับเป็นแบบนั้นนี่ก็เรียกว่าทะแยงลง นะฮะ พี่พูดไปไกลเลยว่ะนะครับ ทะแยงลงเป็นแบบนี้นะครับนะต่อไปต่อไปนะ ต่อไปเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับเมทริกซ์เอกลักษณ์ เมทริกซ์เอกลักษณ์จะเขียนด้วยตัว I ครับ เอ๊ะบางคนบอกเมทริกซ์เอกลักษณ์ คืออะไรอะ เมทริกซ์เอกลักษณ์ก็คือเมทริกซ์ที่มี เลขหนึ่งทุกตัวตามเส้นทะแยงมุม ถ้าน้องนึกภาพไม่ออกนะครับอย่างเงี้ยเรียกว่าเมทริกซ์เอกลักษณ์ เนี่ย นะ เมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับโอเคปะ มีหนึ่งทุกตัวฮะ ตัวอื่นเป็นศูนย์หมดนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไปรู้จักกันในข้อสอบเลยอันนี้พี่พูดคร่าวๆนะครับ อันนี้คร่าวๆแล้วนะครับน้องๆคร่าวๆแล้วพี่ถึงบอกไงว่าถ้าใครเก่งอยู่แล้วนะพี่ขออภัยนะพี่อยากให้คนที่แบบไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้นะครับได้เข้าใจว่าอ๋อ เมทริกซ์มันมีแค่นี้เองนะคำศัพท์มันมีเยอะๆๆอย่างเงี้ยนะใช้อยู่ไม่กี่ตัวหรอกนะ ต่อไปครับเมทริกซ์สมมาตรครับน้องสมมาตรต้องมีสมบัติตามนี้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะสมมาตรเสมือนสมมาตรเนี่ยสมบัติตามนี้นะครับนะก็คือ A เท่ากับลบของ A transpose นะครับนะอย่างนี้เรียกว่าเสมือนสมมาตรนะครับนะอันนี้เรียกว่าสมมาตรนะครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันคำศัพท์พวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับนะ ต่อไป เอ่ออันนี้ค่อยว่ากันนะครับพี่เอาหลักๆนะเอาหลักๆก่อนนะครับ ต่อมาคือการบวกลบเมทริกซ์ อันนี้พี่เชื่อว่าน้องทุกคนเป็นอยู่แล้วการบวกลบเมทริกซ์คืออะไรครับ เมทริกซ์จะบวกลบกันได้ มิติต้องเท่ากัน โอเคไหมแล้วการบวกลบก็คือลบตำแหน่งต่อตำแหน่งอ่ะเช่นน้องไปเจออ่าหนึ่งสองลบหนึ่งห้าสมมติเมทริกซ์นี้บวกกับเมทริกซ์นี้อ่าอะไรเดีย เจ็ด ลบห้าหกลบหนึ่งอ่ะสมมติอย่างเงี้ย การบวกกันเนี่ยแน่นอนสองอันจะต้องเท่ากันเมทริกซ์ไม่ใช่เท่ากันโทษ เมมิติต้องเท่ากันเหมือนกันอ่ะอ่าต้องเป็นขนาดเดียวกันนะครับการบวกก็คือตำแหน่งต่อตำแหน่งบวกกันเนี่ยผลลัพธ์ของมันก็คือเอาตำแหน่งต่อตำแหน่งบวกกันเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด สองบวกลบห้าเป็นลบสามลบหนึ่งบวกหกเป็นลบอ่าเป็นห้าเป็นห้าแล้วก็ห้าบวกลบหนึ่งเป็นสี่อ่าประมาณนี้นะครับนะเนี่ยเรียกการบวกเมทริกซ์บวกลบนะอันเดียวกันนะครับ ยังไม่ใช่ไฮไลท์ ไฮไลท์ก็คือการคูณเมทริกซ์ครับที่น้องจะต้องเป็นต่อไปฮะ การคูณเมทริกซ์เนี่ยฮะ การคูณเมทริกซ์เนี่ยมีสองแบบแต่พี่ไม่ค่อยอยากเรียกสองแบบหรอกนะครับเอาง่ายๆการคูณเมทริกซ์ก็คือ อันแรกก็คือมีตัวเลขกับคูณกับเมทริกซ์นะครับ ถ้ามีตัวเลขคูณกับเมทริกซ์เนี่ยก็คือเอาตัวเลขคูณกระจายเข้าไปทุกตำแหน่ง อย่างเช่นตัวอย่างที่น้องเห็นที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยมันคือการเอาเลขสอง ที่เขาเรียกว่าสเกลา นะครับนะสเกลาคือมีแต่ปริมาณนะครับนะเดี๋ยวน้องจะไปเจอเรื่องในเวกเตอร์อีกนะครับนะเลขสองในสเกลา คูณกับเมทริกซ์ตัวนี้ การคูณก็คือคูณทุกตำแหน่งครับน้องคูณทุกตำแหน่งกระจายเข้าไปภาษาบ้านภาษาชาวบ้านกระจายเข้าไปนะครับสองคูณห้าได้สิบสองคูณลบสองได้ลบสี่สองคูณสองได้สี่สองคูณหนึ่งได้สองอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าการคูณเลขธรรมดานะครับคูณกระจายทุกตำแหน่งนะครับนะ อ่าแต่ที่สำคัญคือตรงนี้ครับคือการคูณเมทริกซ์และออกข้อสอบประจำในครูผู้ช่วยเนี่ยนะครับนะ การคูณเมทริกซ์เป็นแบบนี้ครับ เมทริกซ์กับเมทริกซ์คูณกัน นะฮะแบบนี้นะคูณกัน อย่างเงี้ยอย่างง่ายเขาเรียกว่าจัตุรัสคูณกับจัตุรัสง่ายๆเลยนะครับ แต่หลักหนึ่งที่น้องจะต้องทราบเลยนะครับนะที่ เขียนไว้ในนี้แต่ไม่ได้บอกน้องๆคือตรงนี้ครับพี่ขออนุญาตอธิบายนะครับน้องจะได้เข้าใจเช่นน้องไปเจอ อ่าเมทริกซ์สมมุตินะสมมุติตัวเลขนะครับ อ่าสองหนึ่งลบหนึ่งห้า คูณกับเมทริกซ์ อ่าสองลบหนึ่งสมมุติ นะครับ อย่างเงี้ยคือไม่ใช่จัตุรัสนะครับ อันแรกเป็นจัตุรัสแต่อีกอันไม่ใช่คูณกันนะครับ การคูณเมทริกซ์เนี่ยมันมีคูณได้กับคูณไม่ได้ด้วยข้อสอบเคยถามนะครับว่า เมทริกซ์นี้ให้กำหนดมาเมทริกซ์นี้คูณกันได้หรือไม่ โอเคป่ะน้องต้องตอบคำถามว่าได้หรือไม่ได้เพราะอะไรด้วยนะครับ เมทริกซ์สองเมทริกซ์จะคูณกันได้หรือไม่ได้นะครับน้องต้องพิจารณาจากมิติของมันครับ อย่างเช่นตัวแรกมีมิติสองคูณสอง อีกอันหนึ่งมีมิติสองคูณหนึ่ง สองแถวหนึ่งหลัก โดยส่วนตัวพี่จำตัวหลังก่อน นะครับพี่ไม่รู้น้องๆจำยังไงนะนะแต่พี่ชอบจำแถวกับหลักสลับกันนะครับคือแต่ละคนมีจริตไม่เหมือนกันนะในการจำคณิตศาสตร์มันจะงงๆนะบางอันนะจำสลับกันก็ไม่ได้ด้วยนะครับโดยส่วนตัวพี่จำข้างหลังนะไอตัวแถวไอไอตัวหลักเนี่ยจำตรงนี้ก่อนนะครับพอได้ตรงนี้แล้วค่อยมาใส่ข้างหน้านะครับนะอันนี้ไม่รู้นะแต่ละคนนะบางคนก็ไม่งงในเรื่องนี้นะครับอ่างงทีละเรื่องนะครับนะอ่ะทุกคน เมทริกซ์จะคูณกันได้หรือไม่ได้เนี่ยให้น้องดูแบบนี้ครับพอน้องเขียนแบบนี้เสร็จปุ๊บ ให้น้องดู เดี๋ยวไฮไลท์สีเหลืองดีกว่า เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไฮไลท์สีเหลืองเห็นปะอ่ะไฮไลท์สีเหลืองนะอ่ะ หลักของตัวหน้า ก็คือเลขตัวหลัง จะต้องมีค่าเท่ากับแถวของตัวหลัง ถ้าพูดแบบไม่ยกตัวอย่างเนี่ยงน้องงงนะเช่นน้องไปดูคำพูดในนี้สิ เนี่ยน้องไปดูคำพูดในนี้สิงง เนี่ย จะหา A คูณ B ได้ก็ต่อเมื่อจำนวนหลักของ A เท่ากับจำนวนแถวของ B งงถ้าถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ยพี่ให้นึกถึงว่าอย่างนี้ครับนี่ เห็นไหม ตัวหลังของตัวหน้าต้องเท่ากันแบบนี้ นะเพราะนั้นโจทย์จะสลับหลอกยังไงน้องเอามาเขียนแบบนี้นะมันต้องเท่ากันเนี่ยตรงนี้นะ มันต้องเท่ากัน นะถึงจะคูณกันได้ข้างหน้าเป็นอะไรพี่ไม่สนนะ ถึงจะคูณกันได้ เพราะนั้นเอาที่ว่าได้ไม่ได้ก่อนนะครับนะอ่าน้องหนิงบอกคูณได้ค่ะอ่าเพราะนั้นวันสอบเนี่ยเขาอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ เขียนเป็นสัญลักษณ์ เมทริกซ์ A คือเมทริกซ์ A I J มีขนาดสามคูณสอง
ท่านคงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าการบรรยายครั้งนี้นั้นมีประโยชน์ ขอฝากท่านส่งต่อความสำเร็จ โดยการกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามคลิปนี้ เพื่อทำให้เป็นการให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และติดตามอาจารย์แก๊ปได้ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ